ดูดวงชาวราศีธนู ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งให้เงียบให้มากที่สุด ท่านเคยเจอหรือไม่นะครับผมโบราณกล่าวเอาไว้การเบิกบุญมาใช้มากๆจนบุญหมดนะครับผมจะไม่ได้อยู่ในโลกนี้เขาเรียกบุญไม่เหลือแล้ว นี่เป็นความเชื่อเพราะนั้นถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งให้ท่านเงียบเอาไว้ นะครับผมบางคนเขาถึงขั้นเขาเรียกว่าหลบหลีกซ่อนเร้นไม่ยอมบอกใครเลยรางวัลที่หนึ่งเพราะงั้นเงินรางวัลที่หนึ่งได้มาโอ้บางคนเรียกเงินร้อน ได้เงินมามันร้อนเหมือนแป๊บเดียวก็หมดนะครับจะ10 ล้านกี่10 ล้านก็หมดนะครับหรือ6 ล้านแป๊บเดียวนะครับผมเพราะว่าสิ่งต่างๆเขานะครับผมไม่ยอม นะพูดผีปีศาจวิญญาณร้ายสิ่งต่างๆที่มองเห็นนะครับผมเขาเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นถ้าท่านจะได้ดีเขาไม่ยอม นะครับผมเคยไปทำกับเขาไว้ตั้งแต่อดีตชาติเรื่องราวต่างๆเราไม่รู้อดีตชาติเราทำอะไรไว้ แต่ว่ามีคนออกข่าวหน้าหนึ่งเยอะแยะมากมาย ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วไม่ได้ใช้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะถูกรางวัลที่หนึ่งให้ท่านปิดวาจาให้เงียบหรือว่าแอบเก็บเงียบๆอย่าเพิ่งใช้ ถ้าท่านถูกแล้วให้ท่านเงียบลองเก็บไว้สัก1 ปีเงินมันไม่เน่าหรอกนะครับผมให้มันเก็บไว้ในธนาคารเก็บไว้อย่างนั้นแหละ นะครับผมแล้วเราก็ใช้ชีวิตปกตินะครับผมกินข้าวมาม่าไข่เจียวก็แล้วแต่ครับสบายๆนะครับมันอุ่นใจ นะครับแต่ถ้าท่านเอาออกมาใช้เนี่ยเขาเชื่อว่าภูตผีปีศาจหรือคนจะเข้ามาทวง เข้ามาลุมเข้ามาเหยียบบางคนข้ามถนนปุ๊บไปเลย นะครับผมไม่ได้ไม่ให้ใช้ นะครับผมกว่าจะมีบุญกุศลวาสนาขนาดนี้ต้องเก็บเงียบก่อนแล้วเก็บเงียบไว้ก่อนในดวงชะตาของท่านยังตกตำแหน่งดาบถือดาบตั้งขึ้น กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค ด้วยโอกาสเงินโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจะเต็มดวงแบบนี้เป็นคนชิงไหวชิงพริบจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองจะรวยรวยรวยการที่ท่านได้พลิกจากร้ายกลายเป็นดีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มท่านจะเกิดความคล่องตัว เกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมายท่านจะเจริญรุ่งเรืองอย่างรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์จะส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตกตำแหน่งจะเมจิกเชี่ยว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาปัญหาต่างๆต้องรีบแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา มีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นครับ ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วจะหัวเราะไม่ออก นะเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องอยู่ให้เป็น ในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวซ้ายสามดาวขวาสามดาวมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบเร็จเทวดาลงมาส่งมอบเรื่องราวต่างๆให้ท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปักธงเตรียมตัวพลิกเปลี่ยนแปลงผันพัฒนา พระราชาส่งมอบถ้วยทองท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆมีดดาบปักลงมาทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นตกตำแหน่ง The World ดวงชะตาของท่านยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายเพราะฉะนั้น นะผมให้ใช้ชีวิตให้มีความสุขให้รื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันเตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ฟ้าผ่า The Tower เปรี้ยงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวนะผมมีดปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายดวงแบบนี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหน เพราะฉะนั้นเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักรจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ถูกใจคลิปนี้ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูหมอซันได้นะครับ
สำหรับชาวราศีธนูในเดือนนี้การงานโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จและก้าวหน้าในหน้าที่การงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงครึ่งหลังของเดือนคุณจะได้รับการสนับสนุนที่ดีจากเพื่อนร่วมงานและผู้ใหญ่ในองค์กร ซึ่งจะช่วยให้งานของคุณราบรื่น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงต้นเดือนอาจมีอุปสรรคหรือความท้าทายบางอย่างเกิดขึ้น แต่ด้วยความมุ่งมั่น และความพยายามของคุณจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีคุณอาจต้องทำงานหนักขึ้นในช่วงนี้แต่ผลลัพธ์ที่ได้จะคุ้มค่ากับความเหนื่อยยาก สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสมัครงานหรือสัมภาษณ์งานโอกาสในการได้งานใหม่ ที่ตรงกับความต้องการของคุณมีสูง โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือน ผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะพบว่าธุรกิจมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องแม้อาจไม่ได้ก้าวกระโดดแต่ก็มีความมั่นคงคุณอาจได้รับโอกาสในการขยายธุรกิจ หรือเริ่มโครงการใหม่ๆ ที่จะสร้างผลกำไร ในระยะยาว ด้านการเงิน ในเดือนนี้ดวงการเงินของชาวราศีธนูอยู่ในเกณฑ์ดีมาก มีโอกาสสูง ที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ เข้ามาอาจมาจากโบนัสรางวัลหรือผลตอบแทน จากการลงทุนนอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ ที่จะได้รับโชคลาภแบบไม่คาดฝัน เช่นการถูกรางวัลหรือได้รับของขวัญมูลค่าสูง รายได้ประจำของคุณจะมีความมั่นคงและอาจเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ทำให้คุณสามารถจัดการค่าใช้จ่ายต่างๆได้อย่างสบายใจอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการลงทุน ที่มีความเสี่ยงสูงเกินไปเนื่องจากอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ สำหรับผู้ที่วางแผนจะลงทุนเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีแต่ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ โดยเฉพาะการลงทุนในหุ้นหรือกองทุนรวม ซึ่งมีแนวโน้มที่จะให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว ในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนคุณอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงินที่รอคอยมานาน เช่น การอนุมัติสินเชื่อหรือการได้รับเงินคืน จากการลงทุน ซึ่งจะช่วยเสริมสภาพคล่องทางการเงินของคุณได้เป็นอย่างดี 7. ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีธนูที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และพัฒนาตนเองคุณจะมีความกระตือรือร้นในการศึกษาหาความรู้มากขึ้น และมีความสามารถในการจดจำและเข้าใจบทเรียนได้ดีเป็นพิเศษ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่ามีภาระงานหรือการบ้านมากขึ้น แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความพยายามคุณจะสามารถจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพการวางแผนและจัดสรรเวลาอย่างเหมาะสมจะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับงานทั้งหมดได้ โดยไม่รู้สึกเครียดจนเกินไป ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการทำงานกลุ่ม หรือโครงงานร่วมกับเพื่อนคุณจะได้รับความร่วมมือที่ดีและอาจได้รับมุมมองใหม่ๆ ที่ช่วยเพิ่มพูนความรู้ของคุณนอกจากนี้ยังเป็นช่วงที่ดีสำหรับการเตรียมตัวสอบหรือนำเสนอผลงานโดยคุณจะสามารถแสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่ สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนศึกษาต่อเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการค้นคว้าข้อมูล และตัดสินใจเลือกสถาบันหรือหลักสูตร ที่ตรงกับความต้องการของคุณโอกาสในการได้รับทุนการศึกษาหรือการสนับสนุนทางการเงินสำหรับการศึกษาต่อมีสูงในช่วงนี้ ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีธนูที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีมากในแง่ของยอดขาย และผลกำไร 4. คุณจะพบว่ามีลูกค้าใหม่ๆ เข้ามาอย่างต่อเนื่อง และลูกค้าเก่าก็ยังคงให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี ในช่วงต้นเดือนอาจมีการแข่งขันที่สูงขึ้นในตลาดแต่ด้วยกลยุทธ์ทางการตลาดที่ดีและการบริการที่มีคุณภาพคุณจะสามารถรักษาส่วนแบ่งทางการตลาดไว้ได้การนำเสนอโปรโมชั่น หรือแคมเปญพิเศษ ในช่วงนี้จะช่วยกระตุ้นยอดขายได้เป็นอย่างดี ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนเป็นช่วงที่ยอดขายจะพุ่งสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะสำหรับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสินค้าอุปโภคบริโภคเครื่องสำอางหรือผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพคุณอาจได้รับคำสั่งซื้อขนาดใหญ่ หรือได้ลูกค้ารายสำคัญที่จะช่วยเพิ่มยอดขายอย่างมีนัยสำคัญ สำหรับธุรกิจออนไลน์เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสม ในการขยายช่องทางการขาย หรือเพิ่มการลงทุนในการโฆษณาออนไลน์ เนื่องจากจะให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าคุณอาจพบว่ามียอดสั่งซื้อจากต่างประเทศเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นโอกาสดีในการขยายตลาดไปสู่ระดับสากล อย่างไรก็ตามแม้ว่ายอดขายจะดีแต่ควรระมัดระวังในเรื่องของต้นทุน และการบริหารสต็อกสินค้า เพื่อให้แน่ใจว่าผลกำไรจะเป็นไปตามที่คาดหวังการวางแผนการสั่งซื้อวัตถุดิบ หรือสินค้าล่วงหน้าอย่างรอบคอบจะช่วยป้องกันปัญหาสินค้าขาดสต็อกในช่วงที่ยอดขายสูง โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีธนูในทุกๆด้าน ทั้งการงานการเงินการเรียนและการค้าขายแม้จะมีความท้าทายบ้าง ในช่วงต้นเดือนแต่ด้วยความมุ่งมั่นและการวางแผนที่ดีคุณจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรค และประสบความสำเร็จได้ในที่สุดการเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ และการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องจะช่วยให้คุณสามารถใช้ประโยชน์จากพลังงานเชิงบวกของดวงดาวในเดือนนี้ได้อย่างเต็มที่อย่าลืม ที่จะดูแลสุขภาพกายและใจควบคู่ไปด้วยเพื่อให้คุณมีพลังในการก้าวไปสู่ความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆสำหรับชาวราศีธนูคุณจะรู้สึกถึงพลังงาน ที่เต็มเปี่ยม และแรงบันดาลใจที่จะทำสิ่งใหม่ๆ แม้จะมีความท้าทายบ้างแต่ด้วยความมุ่งมั่น และทัศนคติเชิงบวกคุณจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคและคว้าโอกาสที่เข้ามาได้อย่างดี ด้านความรักคนมีคู่ สำหรับชาวธนูที่มีคู่ครองแล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและพัฒนาความสัมพันธ์คุณและคู่ครองจะมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นอาจเป็นการวางแผนท่องเที่ยวหรือทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกัน ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความผูกพันระหว่างกันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามอาจมีช่วงที่เกิดความเข้าใจผิด หรือมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะในเรื่องการสื่อสารคุณอาจรู้สึกว่าคู่ครองไม่เข้าใจความต้องการหรือความรู้สึกของคุณในช่วงเวลาเช่นนี้การเปิดใจพูดคุยกันอย่างจริงใจ และการรับฟังกันและกันจะเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ไขปัญหา นอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการเงินการซื้อบ้านหรือแม้แต่การวางแผนครอบครัวหากคุณและคู่ครองกำลังคิดจะมีบุตรนี่อาจเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม เนื่องจากดวงดาวส่งผลดีต่อเรื่องการมีบุตรและการขยายครอบครัว ความท้าทายที่อาจเกิดขึ้นในเดือนนี้คือการรักษาสมดุลระหว่างชีวิตคู่และหน้าที่การงานคุณอาจรู้สึกว่ามีภาระงานมากขึ้นและอาจทำให้มีเวลาให้กับคู่ครองน้อยลงพยายามจัดสรรเวลาให้ดีและอย่าลืมแสดงความรักและความใส่ใจต่อคู่ครองแม้ในยามที่คุณมีงานยุ่งการแสดงความเข้าใจและการสนับสนุนซึ่งกันและกันจะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ด้านความรักคนโสด สำหรับชาวธนูที่ยังโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆ คุณจะรู้สึกมีเสน่ห์และมั่นใจในตัวเองมากขึ้นซึ่งจะดึงดูดให้ผู้คนเข้ามาสนใจคุณ โอกาสในการพบรักใหม่มีสูงมาก โดยเฉพาะในสถานที่หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้การท่องเที่ยวหรือการทำงานอาสาสมัครคุณอาจพบคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกันและมีทัศนคติที่เข้ากันได้ดีกับคุณ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการเลือกคบหาคนใหม่ๆ อย่าด่วนตัดสินใจหรือรีบร้อนเกินไปให้เวลาในการทำความรู้จัก และเรียนรู้นิสัยใจคอของอีกฝ่ายก่อนที่จะตัดสินใจผูกมัดความสัมพันธ์ที่จริงจัง นอกจากนี้คุณอาจพบว่าตัวเองกำลังถูกดึงดูดโดยคนที่มีบุคลิกแตกต่าง จากที่คุณเคยชอบในอดีตอาจเป็นคนต่างวัฒนธรรม หรือมีพื้นเพที่แตกต่างจากคุณซึ่งจะทำให้คุณได้เปิดมุมมองใหม่ๆ และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จากความสัมพันธ์นี้ สำหรับคนที่กำลังคบหาดูใจกับใครอยู่เดือนนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปอีกขั้นคุณอาจรู้สึก พร้อมที่จะเปิดใจและแสดงความรู้สึกที่แท้จริงของคุณแต่ก็ควรทำ ด้วยความระมัดระวังและค่อยเป็นค่อยไป อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่สุดในช่วงนี้คือการรัก และเข้าใจตัวเองให้มากขึ้น ใช้เวลานี้ในการสำรวจตัวเองเรียนรู้สิ่งที่คุณต้องการจริงๆจากความสัมพันธ์และพัฒนาตัวเอง ให้เป็นคนที่ดีขึ้นการทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณพร้อมสำหรับความรักที่แท้จริงเมื่อมันมาถึง สรุป โดยรวมแล้วเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยโอกาสและการเปลี่ยนแปลงในด้านความรักสำหรับชาวราศีธนูไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้วหรือยังโสดการเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจ และการเรียนรู้ที่จะเข้าใจทั้งตัวเองและผู้อื่น จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในความสัมพันธ์จงเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ และโอกาสที่เข้ามาแต่ก็อย่าลืมรักษาสมดุลและใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจเรื่องความรักด้วย